สวัสดีครับ วันนี้มานอกเรื่องกับการเกษตรนิดนึง มาทำ กระบอกฉีดน้ำช่วงสงกรานต์กันนะ ทำเล่นๆกันพอดีมันมีท่อเก่าอยู่ก็เลย เอามาทำ แต่ว่าจะไปเล่นที่ร้านนะฮะ ก็ใช้ท่อ พี วี ซี ตัวนี้ขนาดหนึ่งนิ้วนะ มันยาวหน่อยผมมาหั่นตัดออกมาประมาณ เอ่อยี่สิบสองนิ้วยี่สิบกว่านิ้วอะนะ มันมันสะดวกดี ถ้ายาวกว่านี้เวลาเราดูดน้ำที่มันใช้แรงเยอะอะอันเนี้ยเราดูดดูดไวแล้วก็พ่นไวแล้วก็ท่อเอ่อขนาด สี่หุนเนี่ยฮะเอาให้ยาวฝ่านะ แล้วก็มีสามทางตัวนี้เอาไว้จับทำเป็นด้ามจับ แล้วก็มีท่อปิดของสี่หุนกับ หนึ่งนิ้วหกหุนนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่หกหุนอันนี้หนึ่งนิ้วอันนี้หนึ่งนิ้ว อันนี้สี่หุน แล้วก็กาวแล้วก็ฝา อันนี้เป็นพลาสติกนะฮะถ้าเราไม่มีเราก็ใช้เนี่ยอันนี้เป็นฝาไอติมแล้วก็ยางรถอันนี้เป็นยางรถหนาหน่อยถ้าไม่มีก็ใช้ยางมอเตอร์ไซค์ได้นะ เนี่ยครับก็เอามาตัดให้กลมๆแบบนี้ตัดออกมาจากนี้มาแล้วก็กาว เนี่ย อันนี้งบอยู่ที่ประมาณ สามสิบบาทอันนี้คือซื้อเนี่ยมาสิบห้าบาทอันนี้สิบบาทแล้วก็ของของนิดหน่อยไอ้พวกนี้ไม่ได้คิดนะเพราะมันมีอยู่แล้ว ก็ ลงทุนอยู่ประมาณสามสิบบาทฮะแต่ใช้ได้ คิดว่าถ้าถ้าซื้อใหม่นะแต่อย่างนี้มันเขาก็ไม่ขายให้หรอกขนาดเท่านี้นะหาเก็บเก็บเอา ครับผมเดี๋ยวก็มาดูวิธีการทำกันนะ อันดับแรกเลยเราก็เจาะ รูตรงนี้ก่อนนะฮะใช้เล็กๆพอนะเพราะว่าถ้าเราเล็กมากแรงบีบมันก็จะทำให้น้ำพุ่งไกลนะ แต่ถ้าใหญ่มันก็จะแรงก็จะฉีดแบบแกล้งๆกันมันก็จะเจ็บนะฮะอันเนี้ย ใช้แบบนี้นะครับผมเจาะนี่อันดับแรกเลยโอเคนะครับ ใครมีเครื่องมือมีใช้ตะปูก็ใช้นะง่ายๆไม่ต้องไอ้นี่หรอกครับผมพอดีผมมีอุปกรณ์ผมก็ใช้ เนี่ยฮะก็ตัดออกมา เนี่ยฮะตัดออกมาแล้วนะ อันนี้เราก็มีเจียเจีย เพราะว่าเรามีเราก็ใช้ไปนะ ครับผม ขั้นตอนนี้ใช้ใช้ ตะปูเนี่ยฮะตอกนำลงไปก่อน เนี่ยฮะกะให้อยู่กึ่งกลางพอดีเลยนะฮะตอกนำไปก่อนแล้วก็ใช้สว่านเนี่ยผมใช้เป็นตะปู แต่งเอาแต่ถ้า ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตะปูตอกนะให้ตอกจาก จากอันนี้นำมานะแต่ถ้าเป็นว่าให้ตอกจากข้างในออกมาเพราะว่าพอตอกข้างในออกมาปุ๊บทางนี้มันจะเป็นรอยยืดออกมาเวลาน้ำพ่นออกไปมันจะพุ่งออกไป อ่าแรง อ่าถ้าทางนี้มาอันนึกภาพไหมถ้าตะปูปุ๊บไอ้ที่ตะปูมันโผล่ไปพวก พี วี ซี มันก็จะยืดออกมานะฮะทำให้น้ำมันเหมือนตัวบีบน้ำอ่ะบีบน้ำให้น้ำมันพุ่งออกไป อันนี้คือเจาะนิดนึงเพราะว่าเราต้องใช้ สกรู ไขกับตัวยางเนี่ยฮะ ติด ติดลงไปแบบเนี้ย แล้วก็ใช้พลาสติกสีแดงที่ที่ผมทำอ่ะ อันนี้อีกทีนะครับผมแต่ค่อยมาดูอีกทีแล้วกัน ตัดพลาสติกให้ ใช้ตัวเนี้ยทาบลงไปก่อนนะฮะทาบไปแล้วแล้วก็ใช้ปากกาวงให้มันพอดีแต่ความจริงแล้วมันมันตัวมันเองอ่ะต้องให้ เสมอนี่นิดนึงเอาไว้เป็นตัวแกนยึดยึดกลับนะฮะทำไว้สักสองอันนะเล็กอันแล้วก็ขนาดเสมอตัวนี้อันหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับเพราะว่าพูดไปเดี๋ยวจะงงกัน นี่ครับผม ฮะเราเราวงมาแล้วเนี่ยเราก็ใช้กรรไกรอ่ะตัดตามรองรอยนี้เลยนะแต่ความจริงมันจะเล้นเข้าข้างในอีกนะเราค่อยมาเรียมเอาที่หลัง ค่อยวัดระยะตอนที่เราใส่กับตัวปากปากท่อตัวนี้ฮะเราค่อยค่อยดูให้มันพอดีพอดีกันนะแล้วให้ยางที่มันเลยเลยนี้นิดนึงเป็นตัว ดูดน้ำพ่นน้ำนะครับ นี่ครับเราตัดมาได้ละวิธีการว่าใช้ได้ไม่ได้เราก็เนี่ยฮะแหย่เข้าไปเนี่ยนะแสดงว่ามันใช้ได้ นะมันเข้าได้พอดีเลยฮะ อ่าตัวนี้ก็ อันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะแล้วก็ตัดอีกชิ้นหนึ่งให้เล็กฝานี้นะเล็กฝาเนี่ย คือเมื่อกี้มันมีเทคนิคการตัดอย่างพอเราเราบากเราลูดข้างนอกนะแต่เราตัดวงข้างในอ่ะมันจะพอดีเลย อันนี้เราเราขีดไว้ข้างนอกใช่ไหมเนี่ยตัดเราเข้าข้างในอ่ะฮะ เดี๋ยวใช้อีกอันนึงเล็กหน่อย เป็นตัวยืดกันอีกที ครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะสองอันอันนี้เขาจะเล็กกว่านะเนี่ยเราก็ทาบให้อยู่ตรงกลางกลางกึ่งกลางเนี่ยนะนี่ไว้เป็นตัวยึดให้ยางมันนี่หน่อยครับแล้วก็ใช้ตะปูตอกเข้าไปตรงกลางเนี่ยฮะ ตอกเข้าไปตรงช่วงระหว่างกลางเนี่ยเราค่อยใช้สกรูยึดอีกที นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้นะตรงกลางพอดีนะ ตอกนำไปทีหนึ่งก่อน แล้วก็นี่ครับตัดแผ่นยาง ครับซ้อนกันสองอันนะฮะแล้วก็ใช้ตัวเนี้ย ปิดอยู่ข้างบนเนี่ย เนี่ยครับผมมองง่ายๆนะฮะแต่แล้วก็เนี่ยไว้ตรงเนี้ย เออเวลาดึงปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะดูดน้ำแล้วก็พ่นออกไปพลาสติกตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่เวลาดูดน้ำมามันก็จะดึงไอ้นี้ขึ้นมาหน่อย อ่านี่ครับผมมองภาพออกนะครับนะครับหลังจากเราใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแล้วตัวนี้เราก็ไปเจาะเข้ากับตัว อันสี่หุ่นเนี่ยฮะ สี่หุ่นนะฮะแล้วก็ต่อเขาเนี่ยแล้วก็อันนี้ถ้าก็ค่อยทำนะเพราะมันมันจะใหญ่ใหญ่ฟารูไปก่อนแล้วก็ค่อยมาเรียมมาที่หลัง อย่าให้หลวมมากนะฮะไม่งั้นมันจะแรงแรงส่งกับแรงดูดน้ำมันจะไม่ไม่พอพยายามยัดไปครั้งแรกเหมือนกระบอกสูบลมนะฮะ เนี่ยครับผม หลังหลังจากเราไขอัดเข้าไปนะฮะมันก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบเนี้ยแล้วเราก็มาเล็มตรงนี้ ให้มันเอ่อ ใกล้เคียงกับ ท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะฮะเนี่ยตัวเนี้ยอันนี้มันใหญ่เราเราทำใหญ่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยๆมาผมผมใช้ตัวนี้เจียวแต่ใครไม่มีก็ใช้กรรไกรนะก็ค่อยเล็มเอา ได้นะครับ เรา ทำเล่นเองอะเนาะไม่ต้องทำอะไรมากมาย นี่ครับทำเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้เมื่อกี้ผมทำมันพลาดไป เจียซะเล็กเลยมันเล็กลงไปหน่อยต้องเอาใหม่ก็เนี่ยฮะ ครับผมอันนี้ช่วงที่เรายัดเนี่ยก็เหมือนกับกระบอกสูบอาจจะใช้ ขืนขืนมือหน่อยนะเนี่ยฮะแล้วก็ใส่เข้าไป ทำไปเจียไปเรื่อยๆนะฮะเล็มๆไปถ้าใครไม่มีก็ใช้พื้นปูนเงี้ยฮะขูดขูดขูดเอาฮะหรือว่าใช้กรรไกรเล็มๆก็หรือใช้ มีดเอ่อมีดโกนบางๆนะฮะค่อยๆเลาะเล็มๆ ต้องค่อยทำเรื่อยๆนะตัวนี้สำคัญมากเลยน้ำจะแรงหรือไม่แรงอยู่กับตัวนี้นะฮะ ครับผมอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วก็มาดู ผลงานกันนะครับจริงๆก็คือผมทำไปแล้วเสร็จแล้วอันหนึ่งแล้วทำเสร็จแล้วไปอันหนึ่งนี่ฮะ เนี่ยฮะอันเนี้ยทำเสร็จแล้วไปอันหนึ่งก็เลยว่าเดี๋ยวจะทำสักสองสามอัน เวลาเล่นทีเราดูดน้ำเข้าไปให้เต็มอ่ะแล้วไล่ฉีดเขามันจะได้เอ่อมีมีไม่ขาดไม่ขาดตอนนะฮะเนี่ยครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับ อันนี้เราดูดน้ำขึ้นไปแล้วนะ เออเวลาเราถือก็ เชิดเชิดหน้าหน่อยนะ อ่ะอันนี้ผมทำมือเดียวนะ <laughs> กดกับขาตัวเองนะฮะ อันนี้นะ เนี่ยฮะ ก็ โอเคนะ ครับผมเอาไปทำเล่นกันนะครับ เนี่ยฮะ ขอบคุณมากครับ ไร้สาระบ้างไม่ไร้สาระบ้างโอเคนะครับสวัสดีครับ